ส้มตำอร่อยมากอ่ะ ปลาร้าคืออร่อยจริงๆกล้าพูดได้เลย เนี่ยดูนี่
น้ำปลาร้าเจ๊ต๊อกแต๊กสูตรนัวมาแล้วจ้า ตำส้มตำก็แซ่บทำอะไรก็อร่อยห้าขวดในราคาหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสองบาทสามารถทักแชทสั่งซื้อได้เลยจ้า
ยัง ตามยัง เสร็จแล้วไป ทำพี่ได้ กุ้งเซลแข็ง อุ้ย ไทยแลนด์ กุ้งแซลแข็งก็โอเคอยู่ อืม มันอร่อยจริงนะมันเลิศ ส้มตำอร่อยมากอ่ะ ปลาร้าคืออร่อยจริงๆกล้าพูดได้เลย เนี่ยดูนี่
อื้อหือ
ไม่อยากพูดมาก กอดหน่อยน้องคิดถึง น้องไหนน้องบาสหรอหรือยังไงเอาดีๆ เอาดีๆน้องไหน อร่อย ปลาร้าหนูกลับมาแล้วไง ก็นะคะ กุ้งกุ้งอ่ะอย่าแช่นานแช่นิดนึงเอาขึ้นเลย นี่แช่นานไป มันมันมันเละ มึงจะพูดยังไงให้ตุ๊กตาเปลี่ยนใจยุ้ย ฮะ มึงบอกกูเดี๋ยวนี้เลย หลังจากนั้นตุ๊กตาไม่พูดถึงการมาอยู่ร้านอีกเลย โอเค อะไรนะ
เจ้าอยู่นั่งอยู่นี้แล้ว
เออ
อืม
มันอยู่นี่มันก็จะจะร้อน
เออ
อ่า
ใช่ไหม
แจ็คสันบอกเอาจังใส่
น่าจะแหละแม่
ฮะ มึงบอกอีหลีบอกหรือจังได ฮะ ไม่ตุ๊กตามันเก่งนะงานแพ็คอ่ะเข้าใจปะอันนี้บอกตรงๆจากใจเลยนะ ตุ๊กตาน่ะมันเลิศ ฮะ ตุ๊กตาเนี่ยทำงานเร็วด้วย
อืม
ตุ๊กตาเนี่ยมันปั๊บปั๊บปั๊บแล้วถามว่ามันผิดพลาดไหมตุ๊กตาคำนวณแล้วผิดพลาดไม่ถึงสองเปอร์เซ็นต์เลยนะ เรื่องจริงมันเป๊ะ บางวันที่มันเพื่อคืออันนี้คือไม่ได้นินทาลูกน้องคือมันทำงานเลิศตุ๊กตาน่ะ คือผิดไหมมีแต่น้อย ฉันกล้าพูดได้เลย มันเลิศ แต่ว่ามันก็จะมีข้อเสียอยู่นิดนึงคือว่ามันชอบต่อรองไง อืมมันชอบต่อรอง อย่าต่อรองกับแม่ต่อต่อนะกูบอกขอบอกก่อน <laughs> ต่ออะไรก็ต่อได้ถามอีบูมี่นี่ขนาดตะกล้องกูยังต่อรองกูไม่ได้แล้วไอ้อุ้ย
อืม
กูวีนเลยจ้า ถามอีบูมเดี๋ยว คือไม่ไม่หรอกคือเราอะ น้องมาร์คบอกว่าคิดถึงแม่ตอตอคืออะไรพี่ตอตอคืออะไรยังไง มาสิ พูดจริงพูดเล่น สูตรเสือลำไยแม่หน่อยกระติกแม่ไม่ได้เอามา ปูมามอนปะ
ปูมากุ้งค่ะแม่ ปูมากุ้งดอง
โอ้ย ร้านนี้ไม่ต้องห่วงหรอกเพราะแซ่บอยู่แล้ว ครั้งแรกที่ดูหน้าแม่หน้าตาเหมือนผัวหนูแล้วติดตามแม่มาตลอดฮะ หน้ากูเหมือนผัวมึงเหรอ
ตายแล้ว
ตายแล้ว จงภูมิใจมึงเลยผัวมึงหาเงินเก่งอีปอบ กูว่าหน้ากูหน้ากูเฮี้ยแล้วนะยังมีคนหน้าเหมือนกูอีกเหรอมันเลิศเดี๋ยวกูอ่านใหม่ก่อนครั้งแรกที่หนูดูแม่ก็แม่หน้าตาเหมือนผัวหนูแล้วติดตามแม่เลยเหรอ แปลว่าเมียผัวมึงนี่ตาถึงนะได้เมียสวย สวยมากสวยที่สุด อะไร เนี่ยตายแล้วก็โคตรยอหนึ่งเม็ดเดี๋ยวแม่ปูมาอีกแม่ มันเลิศมาก สวัสดีครับฟิลิปปินส์ หมาบูไฮ มาแข่ง ขอหอยแครงด้วยจ้า ปูม้าเลิศ อืม อร่อยแท้ อร่อยมากเลยอ่ะนี่ เลิศ ดูดูฉันในคลิป นางบอกว่านางก็ซื้อปลาร้าจากฉันแล้วก็ไปตำขายจนถึงวันนี้เลิศมากลูก ทำอะไรไม่เป็นทักหาแม่นะเดี๋ยวแม่บอกสูตรส้มตำนะ ทำนี่ไม่เป็นทำนี่ไม่เป็น เวลาหนูตำอ่ะหนูใส่จริตลงครก ส้มตำอร่อย ใส่ลงไปจริตความกระแดะความนัวความรสของหนูอ่ะใส่ลงไป ชิมทั้งวันลิ้นชาไหมคะไม่ชาค่ะให้แม่ซื้อชิมฉันไม่ได้ชิม บางทีฉันก็ยกแอปแอร์เฉยๆฉันก็ไปเลยเพราะฉันตำอร่อยอยู่แล้ว แค่นั้นแหละแต่ก็แอบ